หมออีแดง คำแลงพี่บอกพี่มา โอ้เสน่หา ขวัญตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง พี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง เรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอ ลืมแล้วบ่ ลืมอ้ายแล้วบ่
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนครับ ที่กำลังรับชมรับฟังผ่านช่องวิทูรย์สายจ๊วดเพชรลำเพลินครับ กับบรรยากาศอยู่ที่บ้านหนองลาด ตำบลหนองลาด อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พี่น้อง สถานที่ทำการแสดงคืนนี้ครับ เป็นข้างวัดป่าครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ เนี่ยข้างผมเนี่ยจะเป็น เนี่ยถนนรอบๆวัดป่า อันนี้เป็นวัดครับ ทางในเป็นวัดป่าครับ เฮาก็สิเล่นอยู่ทางนอก ติดกับหนองน้ำครับ สถานที่นี่พี่น้อง มาเบิ่งครับ วัดเพิ่นจะออกมาจากหมู่บ้านครับ ประมาณ 500 เมตร แต่มันจะเป็นวัดป่าครับ เนี่ยสถานที่ของเฮาครับ นอกวัดครับ ติดกับหนองน้ำครับ ขวามือก็จะเป็นวัดครับ นี่เห็นบ่ ถัดไปประมาณ 500 เมตร จะเป็นหมู่บ้าน เป็นโรงเรียนใหญ่เลยครับ แต่นี่เป็นวัดป่า เพิ่นมีสังกะสี เพิ่นน่าสิเก็บบัตรหรือเปล่าครับ ก็บ่รู้ครับ เนี่ยครับ ธรรมชาติเลยพี่น้อง ครับ เป็นวัด เป็นกุฏิของหลวงพ่อครับ ข้างในก็จะเป็นกุฏิ เป็นศาลาข้างในครับ รอบๆจะเป็นป่าครับ ถนนรอบวัด เนี่ยครับ กุฏิห่างกันอยู่ ผู้ใดย้านผีบวชบ่ได้เด้อครับ เพราะกุฏิห่างกัน <laughs> เป็นวัดป่าครับ เนี่ยครับ สถานที่ พู้นหนองน้ำครับ ถนนรอบวัดครับ <coughs> พู้นครับ จับตำแหน่งมากับบ้านหนองลาด ตำบลหนองลาด หรือเป็นโรงเรียนก็ได้ครับ ถ้าจับตำแหน่งวัดบ่ขึ้นครับ เพราะติดกับโรงเรียนเลยครับ ธรรมชาติอีหลีตัวนี้ นั่งร้านผู้ใดล่ะนี่ ก็มาถิ่ม โอ้ ของทางวัดมั้งครับ บรรยากาศ แต่ซิดเบ็ดตึกแหแท้ จริงๆ แล้วหมู่บ้านใหญ่เด้ครับ แต่ว่าเลยหมู่บ้านมาจะเป็นโรงเรียน จะเป็นวัดป่า แล้วก็เขาให้มาแสดงอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆ แล้วหมู่บ้านเจริญครับ หมู่บ้านใหญ่ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ ครับ <laughs> บรรยากาศเล่นกลางทุ่งนาครับ โอ้ มาพี่น้องมา เป็นบุญกฐินครับ โอ้ บ่อึดติหม่องอาบน้ำบัดนี้พุ้น ทางหลังครับ แหม บัดนี้ ขี้ดินคือจั่งไงง่องแท้ บ่ฉีดน้ำให้บ่ครับ
อันนี้เดินหน้าไปเลยบ่ไอ้จอย เดินหน้าเลยเนาะ เฮ็ดมันแล้วเลยปูต่อไปเลย
เชิญทีมงาน แม่งไงง่องเลยพี่น้อง มาฉีดน้ำเด้อ คณะกรรมการ <laughs> บ่ฉีดนี่ หมอลำเป็นหวัดแท้ๆ เบิ่งขี้ดินครับ เป็นเกรดใหม่ครับ เป็นสาธุ สาธุ สาธุ หลวงพ่อทันใจพุทธรูปอะ อิหยังอะ
เดินหน้าครับ
เดินไปยังอะ โอ้ ห่าวแท้ สวัสดีลูก เฮ็ดหยังกันลูก เฮ็ดหยังกันนี่ โอ้ ห่าวเนาะ
เดี๋ยวจะเฝ้านะ
เออ ห่าว สิตั้งฟ้อหน้าเพิ่นน่ะ เอา เจ้าขี่รถไปหยังเมื่อกี้ ผู้ใดขี่รถเจ้าไป
ไปตุ่มไปขี่ไปซื้อกินตัว
โอ้ ไปซื้อ
พอดีละ
ไปซื้อฮอดสกลติ เห็นไปพู้นแหม มัน 10 กิโลพุ้น ฮะ เอาพุ้นแล้ว ทะลุพุ้นถนนใหญ่พุ้นแหม
ซื้อตายไกลจังหวัด
เรื่องเลย
น้ำมันก็ยังให้ 15 ร้อยหนึ่ง เติมใส่ไม่เป็น 2,000 บ่
ไปว่ามันเจ้าขับไปหยังวะ
สีทั้งตกดากแค่นั้นบ่เนาะ
เพิ่น อีหยังล่ะ
มา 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 มา
ขนมติ โอ้ เอาขนมมาอ่อยเด็กน้อย เจ้าของบ่ต้องยกแป้นหนักมาติ เป็นแผนบ่ลูก
ซื้อมาเมื่อคืนเป็นซองบางใหญ่เอง
ได้หยังกินลูก
ข้าวผัดครับ
เอาคือบ่ได้กินถึงหลังซั่น ถ้ามันฮ้อนแดด
มันมีหุ่มอยู่กับไม่ใช่
โอ้ย บ่ใช่ไหม เงินน่ะ จริงๆ แล้วหมู่บ้านนี่ใหญ่ครับ หมู่บ้านใหญ่ บ้าน
ผมยำไปกินปะ
เจริญอยู่ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นวัดป่าครับ โรงเรียนก็ใหญ่ครับ
งั้นใช้ใบตองอันนี้
เพิ่นก็ให้เฮามาเล่นอยู่กลางทุ่งครับ ข้างหนองน้ำนี่ โอ้ บรรยากาศ ตึกแหไป พุ่น
นี่เขาใส่หากมา
เรียบไปแล้วข้าวผัดเกาะถุงหนึ่งในสี่คนไหม
เป็นหนองน้ำประจำหมู่บ้านเพิ่นบ่นี่แหม
ผมยำไม่เอา โอเค
นี่ครับ
เก็บแมว
เพิ่นก็สิได้มาฉีดน้ำด้วยนี่
ที่หลังมาบอกว่าลืมเก็บ
บ่ฉีดน้ำหมอลำไงง่องทันทีเลย ตัวขี่ไปเมื่อกี้ไหม
เอ้ย ตุ้มขี่ไป ขี่ไป เตี้ย ไกลแท้
โอ้ นุ่น 20 กิโลพุ่น
ปาด โอ้ย โกสุนหมดว่ะ
เอาเพิ่นคือเห็นตั้งกลางแม่ ข้างแม่น้ำคักแท้ <laughs> บ่อยาก
ไปหัด ไปซื้อกับเขาวสกล
พูดไหม 10 กว่ากิโลกับ 20 โลไหม
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดี
กำลังจวดครับ
กำลังจวด ว้า บรรยากาศไหม หลงนี่นี่ มากขึ้น
กินเขาวแล้ว โอ้ย ไม้มันขึ้น
ลง
สายไฟก็จะขาดอยู่
นั่น แต่โรงเรียนเขาจะใหญ่อยู่ แต่ว่า
มันบ่มีแล้ว
มันเป็นวัดป่าเนาะ นั่นแหละ ตามที่เจ้าภาพนี่ต้องฉีดน้ำเด้ บ่ฉีดน้ำนี่เสร็จแท้ๆ หมอลำ
ตามกล้วยขึ้นกัน
ไงง่องเลยติ โอ้
ไปหัดบ่ได้เด้ ไปหัด ไปซื้อสกลอยู่กับผม
เอา ก็เป็นหยัง น้ำมันเยอะแยะไหม สิเป็นหยัง
ดากหมาหยัง
โอ้ย สิเป็นหยังเนาะ เออ
เอ้ย เติมมา 2,000 ถึงเรือบินน่ะ
แยงบัดนี้ เห็นได้บัดนี้ สายตาดีๆ เด้อนี่ <laughs> คิดฮอดโนนศิลาเนาะ เฮ้ยฮัท คิดฮอดโนนศิลาเนาะ เห็นตรงนี้ <laughs> อำเภอโนนศิลาไหม จั่งซี้แหละ โอ้ย พี่น้อง เอา อดเอา <laughs> ห่วงได้ เอา อดเอา นี่ครับ พี่น้อง บรรยากาศ ไงง่อง ไงง่อง ครับ เอา ผู้ใดหลงเห็นไฟล้อกระเทยก็มาตามทางเด้อครับเด้อ หลุดหมู่บ้านมาครับ สิเห็นไฟล้อกระเทยก็สิเห็นอยู่ครับ เนี่ย ให้เบิ่งบรรยากาศครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ผ่านช่องวิทูร เสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวด หรือวิทูรสายจวดเพชรลำเพลินครับ Official ครับ ฝากกดติดตามนำนี่เด้อพี่น้อง อย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจครับ เบิ่งแล้วขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป สวัสดีครับ